ครับ สวัสดีครับพี่น้องอาลาดินทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับมีเรื่อง เซ็งๆนิดนึงนะครับ เมื่อวานไก่ชนะ ไม่จมอันนะครับ 18 นาทีนะครับ แล้วก็วันนี้มีคนส่ง TikTok บ้าง Facebook บ้างมาให้ชมนะครับ มาให้ดูนะครับ ว่าไก่ผมชนะเร็วเกินไปว่าคู่ชนเขามีปัญหา คือไม่ให้เกียรติ คู่ชนเขาอะแล้วก็ ผมนั่งดูแล้วผมก็รู้สึกเซ็งอะนะ แล้วก็ บางทีก็ว่า ไปวางยาเขา ผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ใช่นักเล่นไก่นะ ผมชอบกีฬาไก่ชน แล้วผมรักในกีฬาไก่ชน แล้วผมก็เพาะไก่เพื่อออกไปชน ผมเล่นเฉพาะไก่ผมเอง ผมไม่ใช่นักพนันไก่ชนนะ ก็ แต่ถ้ายังสงสัยเบอร์แข้งอ่ะ เอาอีกสักทีก็ได้นะ ก็งงเหมือนกันว่า ผมก็ไม่ได้สบายใจแล้วก็ไม่สบายใจทั้งตัวผมเอง แล้วก็คู่ชนที่เขาจะได้ยินในสิ่งพวกนี้นะ ก็ พี่น้องอาลาดินนะครับ มีส่วนทีมสอบเพย์บอยนะครับ พวกเรา นะครับ เดี๋ยวถ้ามันสมบูรณ์ 100% นะครับ ดูแล้วไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเจอกัน สงสัยแข้ง เดี๋ยวออกแข้งให้ดูครับ อีกรอบนึง